สวัสดีครับเกาเมืองบรรยากาศเนี่ยมาแรงนะครับ ผมวัดโนนจำปาครับ วันที่สามสิบเอ็ดกันเลยมาไหว้เพิ่นนะครับ ครับผมนี่ตัวเลขที่ผมซื้อก็สิมีตัวนี้นะครับ เนี่ยครับว่าวัดโนนจำปานะครับ ผม นี่ตัวเลขที่ผมซื้อเดี๋ยวถือว่าผมบ่ซื้อนะครับ นี่แปดห้าเจ็ดสองห้าเก้านะครับ ผมซื้อเรียบร้อยนะครับ หามักก็ตามเสี่ยเอกเลยนะครับ นี่ครับ ชุดห้าใบครับผม เดี๋ยวจะรวยไปด้วยกัน บรรยากาศยามมื้อแลงนะครับทั้งเมืองข้างในนะครับ ผมพวงมาลัยมาไหว้ปูนะครับยามมื้อแลงเสี่ยเอกพามาเมือง หามีดเด็ดๆครับผม เดี๋ยวไปทายทูบนะครับมองเทียปูพอดีตั้งกดไว้ครับ มีเลขครับผม
ไม่ใช่แม่ว่าเอานั้นบอก
เก้าสองแปดนะครับผม นี่ นี่ชื่อว่ามองปูที่ตั้งกุดไว้ ของปูโสมบ่ครับ เงินปูเพิ่นวางสันนี่ ครับ นี่มันตัวเลขครับ เก้าสองแปดครับผม บรรยากาศดีครับตอนเย็นๆครับ นี่ บรรยากาศยามแลงครับ มาถวายเสกครับมาถวายทางกระท่านนะครับ กับปัจจุปัจจัยนะครับ ก่อนเลขสีออกนะครับ ก็ได้มา หาปูหายานะครับ บรรยากาศดีครับยามมื้อแลง ครับมื้ออื่นก็ห้องที่ได้ถือเลขกันเนาะมื้ออื่นเนาะวันที่หนึ่งกันยายนนะครับผม ครับปูกับยาครับผม สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาวัดโนนจำปานะครับเนาะ นี่ครับบรรยากาศยามมื้อแลงนะครับ ครับผม นี่วัดป่าโนนจำปามื้อนี้วันที่สามสิบเอ็ดนะครับสามสิบเอ็ดสิงหายามมื้อแลงนะครับ นี่ครับ บรรยากาศดีและยามมื้อแลง ตัวเลขก็สิมี สองศูนย์นะครับ ที่เสี่ยเอกซื้อ ก็ไปถามมันปูเพิ่นมาเช้านี่เนาะครับ ก็มีสองศูนย์ แล้วก็ เจ็ดสอง เจ็ดสองเตอเจ็ดศูนย์ปูว่าบ่ให้ออกสงสัยอยู่ มาลองเมืองกัน
มาแบบส่วนตัวกับเสี่ยเอกพารวยครับ
ครับ <laughs> บรรยากาศยามมื้อแลง
บรรยากาศยามมื้อแลงครับ
ครับผมสิพาไปเมืองไอ้ด้านหน้านะครับผม บรรยากาศดีดีครับยามมื้อแลงพศเกิดเสี่ยเอกก็สี่สามสามนะครับ ก็ได้ซื้อเลขสามสามไว้ ถ้าตอนนี้ ไม่ใช่ลอตเตอรี่ไม่มึงก็สิว่าบ่ได้ซื้อ สามสาม นี่ครับสามสาม เอายี่สิบสี่ล้านนะครับมัน <laughs> บรรยากาศยามมื้อแลงเนาะในวัดโนนจำปามื้อนี้ เฮาก็มัน หาไหว้ปู่ครับยามมื้อแลง มื้ออื่นก็ รอรับชมรับฟังนะครับ ว่าปู่เพิ่นสิให้แนวทางตัวใดตอนเช้าผมก็สิได้เอาลงให้นะครับ เอฟ ซี ก็ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมนำผมก็สิได้เอาลงไว้ นี่บรรยากาศยามมื้อแลงครับผม บรรยากาศดีครับผม ตัวเลขเสียวเมื่อให้เมืองมดในในมืออื่น ประกันประมาณนั้นบ่เกินโมงหนึ่งนะครับ ประมาณไม่เกินหนึ่งโมง ผมก็สิ ถามปู่ให้ ว่าสิเป็นตัวใดเลขของวันนี้ ครับผมเฮาสิรวยไปนำกัน ครับ บรรยากาศอยู่วัดโนนจำปานะครับยามมื้อแลง บรรยากาศชิวๆครับผม บรรยากาศกำลังดี ของเงินที่ผมมา เมืองเมโทเคียนนะตอนที่ว่ารอบนั้น แรกๆที่เรียกใหม่ๆนะครับ เพิ่นก็ให้มาแปดห้าครับผม เพิ่นเขียนไว้ให้จังไดบ่รู้เห็นนำกันหลายคนแม่ครูเพิ่นก็เห็น เป็นตัวแปดห้านะครับ ถ้ามักก็ซื้อเลยนะครับ แปดห้าห้าเก้างวดนี้ที่ผมมัก แปดห้าห้าเก้าแล้วก็สองศูนย์ แล้วก็สี่เก้าอายุแม่ครูนะครับ อย่าลืมไปหาซื้อกันไว้นะครับ ที่ได้ถือไปนำกัน นะบรรยากาศยามมื้อแลง ครับ ไปหาซื้อกันได้ หาจะได้ถือไปนำกันนะครับ มื้อเสาร์อย่าลืมนะครับ รอตะเมืองคลิปผมได้เลย ตอนเช้าผมจะเอาลงให้ ติดตามเสี่ยเอกพารวยกดกระดิ่งนะครับจะได้บ่พลาดคลิปเด็ดๆ ผมสิเป็นแนวทางให้เนาะที่มาตามปูให้มื้ออื่นเช้าเพิ่นสิว่าจังใดครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
แล้วปู่ก็ว่าสองเจ็ดแล้วเนาะปู่ว่าเนาะ
เอาลุงลุงมันมีเจ็ด
สองเจ็ดนะ
มันก็ถือเลขดังเพิ่นแต่ละปูมันสิซื้อได้บ่ล่ะ
สีเด้ปู
อืม
ลุงมันมีเจ็ดสี
แม่นสามตัวใหญ่
สองเส้น
สองเส้น
ก็เจ็ดเจ็ดแล้วปู
สองอันดิ แม่นขาน้อย
<laughs>
ไม่
เจ็ดสองตัวแล้วปู
แม่นเจ็ดสองตัวมันก็เจ็ดสองตัวนั่นล่ะเดี๋ยววันเอาคักโลดบ่แม่นแม่นสิบสี่บ่ล่ะ
นะ
อ่าบ่บ่บวกกับปูบ่บวก
บ่มันเจ็ดสองอันมองสิโลด
จ้า
สว่างยัง
สว่างแล้วค่ะ
เจ็ดสองอันน่ะใส่โลดซะเนาะ
ค่ะ
ครับ
เพิ่นขึ้นมาเมื่อเช้าเห็นเป็น
เพราะว่า อันปูเพิ่นก็ว่าอยู่เนาะปูอันปูตาเราก็ว่าอยู่ว่า ไอ้สิให้สร้างพญานาคสองเจ็ดเศียรสององค์เจ็ดเศียรสององค์ เอาเป็นคู่บ่เอาเป็นคี
อืม
เอาเป็นคู่เลยค่ะ เอาเป็นคู่คู่ก็คือ
บ่เข้าใจแล้ว
อ่าตีเอาเนาะค่ะเนาะ
แจ้งแล้วเนาะ
นี่แจ้งไปค่ะบัดนี้
ครับ
โอ
เอาเป็น้คู่
ยผู้ใดฟังบ่แจ้ง
ไม่ค่อยงาม เอาเป็นคีมันบ่งามเพิ่นก็เลยให้เอาเป็นคู่เนาะค่ะเนาะ
ครับ สองเจ็ดนะครับผม
แม่นๆแจ้งสว่างแล้วดีใจ
ค่ะ เจ็ดเศียรสององค์
ครับ
อืม
อันนี้มันต้องเอาไอ้ไอ้ที่แบบสมัยใหม่นะเนาะ
ค่ะ